พี่น้องเกษตรกรครับ การปลูกทุเรียนให้ได้ผลผลิตดีกำไรงามๆนั้น ก็อยู่ที่การดูแลเอาใจใส่ ให้น้ำ ให้ปุ๋ย แต่ถ้าสวนไหนให้ปุ๋ยเคมีแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะสร้างปัญหาหนักใจเรื่องต้นทุนและสุขภาพให้กับพี่น้องเกษตรกรได้นะครับ เช่นเดียวกับคุณตาปรีชา หรือคุณตาวาเจ้าของสวนทุเรียน อำเภอบางสะพานน้อย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เขตรอยต่อจังหวัดชุมพร ที่มีประสบการณ์ในเรื่องนี้จะมาเล่าให้ฟังกันครับ
ทำสวนยางสวนปาล์ม ในช่วงนั้นอ่ะมันคือว่าราคามันไม่ไม่ค่อยดีราคามันตกต่ำมากเลยยางกับปาล์มตอนนี้ก็เริ่มมาเห็นอยู่ว่าเออปลูกทุเรียนเราเป็นพืชเศรษฐกิจของเราเนาะเราว่ามันน่าจะไปรอดปลูกมาตั้งแต่ปีห้าเก้าอ่ะเราก็ดูแล้วมันไปได้แต่การตรงลงตลาดมันก็ไปได้ตอนนี้ประมาณที่มีอยู่ประมาณสิบห้าไร่ประมาณสองร้อยห้าสิบต้นพันธุ์นี่เป็นหมอนทองนะพันหมอนทองที่ว่าเป็นหลักการตลาดมันจะดีฟ้ากับไอ้พันธุ์อื่นๆสี่ปีที่แล้วอ่ะมันใช้ปุ๋ยเคมี แต่นี้เราก็ถามว่าปุ๋ยเคมีมันก็แพงปีหนึ่งเราก็ใช้มันเยอะครั้งละสิบกระสอบเนี่ยกระสอบละสองสองพันสี่สิบสองครั้งปีหนึ่งเราก็มาบวกลบคูณหารแล้วก็โอ้โหมันไม่ไหวเนี่ยเราก็รู้ไม่ไหวเพราะว่าเราใส่เคมีเข้าไปอะไรไปนะแต่มันเพราะว่ามันหมดฤทธิ์หมดอะไรหน้าแล้งนะดินหน้าดินมันจะแข็งหมดอ่ะอันนี้ก็ว่ามันรดน้ำอะไรมันก็ไม่ค่อยจะลงทุเรียนมันก็ไม่ค่อยโตไม่ค่อยโตหรอก มันไม่ค่อยโตยอดไม่ค่อยจะออก
แต่แล้ววันหนึ่งคุณตาวาก็ได้มาเจอกับของดี ปุ๋ยทรัพย์นาคีที่ช่วยลดต้นทุน แถมเรื่องดินก็หมดปัญหาไปเลยครับ
แต่ว่าแกปลูกทุเรียนนะครับทีนี้แกก็ใช้เคมีมาตลอดผมก็เลยแนะนำผลิตภัณฑ์นะซึ่งเป็นปุ๋ยน้ำอินทรีย์ของทรัพย์นาคีนะซึ่งมีธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองเต็มสูตรเนี่ยให้แกได้ทดลองใช้แกก็ยอมเปิดใจนะฮะมาใช้ปุ๋ยน้ำอินทรีย์ทรัพย์นาคีแทนปุ๋ยเคมีครับผมก็แนะนำให้ใช้ตัวมันจะมีปุ๋ยผงนะฮะตัวทรัพย์นาคีซอยนะเป็นสารผงนะฮะแล้วก็ตัวนี้คือจะมีหน้าที่ปรับสภาพดินนะปลดระบบรากคือปรับดินนะครับแล้วก็ร่วมด้วยกับตัวทรัพย์นาคี เอ็น พี เค ซึ่งมีธาตุอาหารหลักและก็ธาตุอาหารรองเต็มสูตรไอ้ตัวนี้รวมกันนะฮะผสมน้ำพ่นพ่นลงไปในดินเลยนะทั้งพ่นทั้งเทอะไรคือปรับสภาพดินพร้อมกับให้อาหารไปในตัวเลยเปรียบเทียบปุ๋ยอินทรีย์กับปุ๋ยเคมีนะครับปุ๋ยเคมีอันนี้เรื่องต้นทุนต้นทุนก็สูงกว่านะครับส่วนปุ๋ยอินทรีย์นะฮะหนึ่งขวดของเราเนี่ยผสมน้ำได้พันลิตรนะครับใช้ได้ สิบห้าถึงยี่สิบ ไร่ในหนึ่งขวดนะฮะ ส่วนปุ๋ยเคมีเนี่ยหนึ่งกระสอบแต่มันห้าสิบโลนะได้แค่ไร่เดียวใช้ปุ๋ยอินทรีย์ช่วยลดต้นทุนมากกว่าปุ๋ยเคมีแน่นอนครับ
ปุ๋ยน้ำทรัพย์นาคีมีธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองเต็มสูตรและสารเสริมประสิทธิภาพดินชนิดผงช่วยปรับสภาพดินให้ระบบรากเดินดีป้องกันโรคในดินสามารถละลายกับน้ำพ่นลงดินให้พืชดูดซึมอาหารได้ทันทีช่วยปลดล็อกระบบรากทรัพย์นาคีเขาคัดสรรส่วนผสมเกรดพรีเมียมพิเศษเพื่อให้เกษตรกรได้ใช้ของดีมีคุณภาพอีกทั้งยังได้รับการรับรองจากกรมวิชาการเกษตรอีกด้วยล่ะครับ
ผมรู้สึกภูมิใจนะฮะที่แนะนำให้เกษตรกรได้ใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆนะผลิตภัณฑ์ที่ประหยัดต้นทุน แล้วก็สามารถที่จะลดต้นทุนได้จริงๆครับ
เราเคยใช้ปุ๋ยเคมีมานะดินเดินอะไรมันย่ำแย่หมดแล้วกรดในดินมันก็เยอะตอนนี้เรามาใช้ตัวนี้ก็ไปแล้วเออมันก็ถามว่ามาวัดค่าดินดูว่ามันก็เป็นกลางเราก็มาใช้กับทรัพย์นาคีนี่ใช้มาสองปีแล้วก็เห็นผลแล้วปุ๋ยทรัพย์นาคีกับไอ้ไอ้ทรัพย์นาคีซอยก็ใช้มาตลอดได้สองตัวเนี่ยช่วยทางดินได้แล้วก็มันก็จะรากเริ่มมันก็จะเดินดีอะไรดีอันเนี้ยรากมันจะโผล่มาให้เห็นธรรมดาเราใส่ปุ๋ยเคมีรากมันจะไม่เห็นนะใช้ทรัพย์นาคีเนี่ยเพราะว่ารากมันจะโผล่ขึ้นโผล่ขึ้นมาหาอาหารกินแล้วมันจะมารับน้ำอ่ะใช้ทรัพย์นาคีมันจะลดต้นทุน ก็ถ้าว่าเราใช้เคมีต้นทุนมันสูงปุ๋ยทรัพย์นาคีนะ มันจะลดต้นทุนมาก ใช้ง่ายปลอดภัยไร้สารเคมีทรัพย์นาคีของดีต้องบอกต่อ เยี่ยม